ต่อกันที่จังหวัดเลยครับ จังหวัดเลยเตรียมจัดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ที่ห้องประชุมศรีสองรักชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดเลย นายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานประชุมการจัดกิจกรรม เดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จังหวัดเลย โดยมีนายอนุพงษ์คำภูแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย พร้อมด้วยนายกิติคุณบุตรคุณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย พลตรีพุทธิวัฒน์สิริพงษ์พล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 28 หัวหน้าสำนักงานจังหวัดเลย หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และนายอำเภอทั้ง 14 อำเภอเข้าร่วม ซึ่งได้กำหนดสถานที่รับธงตราสัญลักษณ์ต่อจากจังหวัดหนองบัวลำภู
กิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ จังหวัดเลยกำหนดจัดกิจกรรมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรตินะคะ ซึ่งจังหวัดเลยค่ะกำหนดจัดกิจกรรมระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 มิถุนายน 2567 และจะส่งมอบธงตราสัญลักษณ์ให้กับจังหวัดขอนแก่นในวันที่ 13 มิถุนายน 2567 นะคะ ก็ขอเชิญชวนนักเรียน นักศึกษาและประชาชนชาวจังหวัดเลยค่ะ ร่วมกิจกรรมนี้นะคะ และขอความร่วมมือให้ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรม แต่งกายด้วยเสื้อยืดสีเหลืองค่ะ เพื่อความเรียบร้อยสวยงามและสมพระเกียรตินะคะสำหรับชาวจังหวัดเลยค่ะ ร่วมกิจกรรมได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 10 มิถุนายน 2567 ค่ะ